เรื่องการจับกุมนักพนันกันหน่อยช่วงนี้ห้ามรวมตัวแต่นี่โอ้โหหาที่เล่นพนันกันนะคะ
ครับ
ซึ่งตำรวจเขาสมิงนำกำลังค่ะไปบุกจับวงพนันไฮโล ที่วงนี้เนี่ยนะคะแอบไปเล่นลักลอบกันในสวนเงาะก็จับนักพนันได้แปดคนแต่ยังมีที่เหลือนะคะที่วิ่งหนีเข้าไปในป่าซึ่งก็จับได้กับพร้อมกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นพนันไฮโลค่ะ โดยพันตำรวจเอกชัชวาลรอดคำวงนะคะผู้กำกับการสภ.เขาสมิงก็ได้นำกำลังตำรวจสืบสวนและสายตรวจจำนวนกว่าสิบนายค่ะเดินทางไปยังสวนเงาะแห่งหนึ่งนะคะที่ซอยเกษมสำราญหมู่สี่บ้านมุมสงบอำเภอตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดหลังจากที่สืบทราบมาว่ามีนักพนันจำนวนนับสิบคนเลยรวมตัวมั่วสุมเล่นการพนันไฮโลกันอยู่ในสวนเงาะแห่งนี้ค่ะโดยเจ้าหน้าที่ไปเนี่ยต้องเดินเท้าขึ้นไปกว่าร้อยเมตรเลยนะคะไม่ได้ไปง่ายๆนะคะเนี่ย คือหลังจากที่ส่งตำรวจสายสืบเข้าไปตรวจสอบแล้วค่ะก็เห็นว่ามีการเล่นพนันจริงก็เลยทำการปิดล้อมเข้าจับกุมแต่ทันทีที่นักพนันรู้ว่าตำรวจบุกมาถึงวงไฮโลเนี่ยมันก็เป็นไปตามสูตรนักพนันนะคะก็วิ่งหนีแตกกระจายกันไปคนละทิศละทาง แต่มีนักพนันแปดรายนะคะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาจับมาได้ก็เป็นทั้งชายและหญิงที่หนีไม่พ้นถูกจับกุมเอาไว้พร้อมกับอุปกรณ์การเล่นไฮโลค่ะไม่ว่าจะเป็นแผ่นแทงไฮโลไม้เขี่ยเงินที่ทำด้วยก้านไม้ไผ่นะคะแล้วก็ใช้ฟองน้ำเนี่ยหุ้มบริเวณปลายไม้เอาไว้ แล้วก็ยังมีลูกไฮโลนะคะจานเขย่าเนี่ยค่ะซึ่งตรงนั้นเขาใช้แบบว่าเนี่ยมุงทำเป็นเพิงอะนะแล้วก็ใช้ลังผลไม้มารองก็คือสร้างสถานที่เอาไว้เล่นไฮโลกันเนี่ยนะคะ โดยทางนี้ทางท่านผู้กำกับสภ.เขาสมิงท่านก็บอกว่าติดตามนักพนันกลุ่มนี้เนี่ยมานานแล้วทราบว่ามีการเปลี่ยนสถานที่เล่นกันอยู่เสมอจึงได้ให้สายสืบติดตามเลยกลุ่มนี้แล้ววันนี้เนี่ยก็พบว่ามีการเล่นในสถานที่ดังกล่าวในสวนเงาะแห่งนี้ก็เลยส่งสายสืบมาตรวจพบว่าเล่นจริงๆก็เลยนำกำลังเข้ามาจับกลุ่มเลยค่ะก็จับกลุ่มนักพนันได้แปดคนแล้วก็อุปกรณ์การเล่นนะคะซึ่งทางนี้เนี่ยก็กลัวด้วยนะว่าอาจจะมีในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะนักพนันกลัวนะ
ครับ
ก็เลยใช้ไม้ไงที่แบบว่าที่ไม้ที่เป็นเขี่ยเอาไว้เขี่ยเงินน่ะ
นี่คือป้องกันได้แล้วนะ
เออเอาไว้ช่วยป้องกันหน่อยจะได้ไม่ต้องสัมผัสเงินโดยตรงเขาบอกว่าเนี่ยแหละมันเป็นการ
อืม อืม
มาตรการป้องกันโควิดในวงไฮโลเออ
อ๋อ
นะ